สวัสดีเด็กๆทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับคุณครูเปรี้ยวในช่วง กิจกรรม แบบฝึกหัดนั่นเองค่ะเด็กๆคะเด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวเนี่ยมีอะไรบ้างอ่าเดี๋ยวเรามาทบทวนกันก่อนนะคะว่ามีกิจกรรมอะไรบ้างนะคะ ชุดที่หนึ่งเลยจะเป็นวิชาภาษาไทยนั่นเอง ต่อไป ชุดที่สองจะเป็นวิชา ภาษาอังกฤษเนี่ยจำกันได้ไหมเอ่ย และวิชาสุดท้ายก็จะเป็นวิชา คณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ สามเล่มนี้ สามชุดนี้ เวลาเด็กๆจะทำกิจกรรมของครูเปรี้ยวนะคะ ต้องเตรียมไว้ให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูทีละกิจกรรมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆคะเรามาเริ่มกันที่วิชาแรกเลยนะคะ ก็คือวิชาภาษาไทยนั่นเองอ่าเรามาเรามาดูนะคะว่าเราจะเขียนคำศัพท์คำว่าอะไรวันนี้ เด็กๆจำกันได้ไหมเอ่ยว่าเขียนถึงไหนกันแล้ว วันนี้ค่ะ เราจะมาดูคำต่อไปกันเลยนะคะ ดูพร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลยนะคะ เตรียมใบงานแล้วเปิดเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม ติ๊ง นี่เลยค่ะ คำนี้เลย เด็กๆลองสังเกตรูปภาพตรงนี้สิ ว่าเด็กๆเห็นอะไรเอ่ย อ่าใช่ไหมคะ เห็นพี่หมูนั่นเองค่ะ หมูอุดอุดเลย วันนี้ครูเปรี้ยวก็เลยให้เด็กๆเนี่ยเขียนคำว่าหมูค่ะ ลงไปเลย แต่คำว่าหมูของครูเปรี้ยวเนี่ยมันจะมีเป็นเส้นประเลย เป็นคำเลย ให้เด็กๆเขียนนะคะ นี่เลยเขียนตามสองบรรทัดค่ะ อีกสามบรรทัดเด็กๆดูนะคะที่จุดสีดำค่ะ หนึ่ง สอง สาม สามบรรทัด ให้เด็กๆค่ะ ลองฝึกเขียนค่ะ คำว่าหมูนะคะ ก่อนที่จะเขียนนะคะ เรามาสะกดพร้อมๆกับครูเปรี้ยวนะคะ คำว่าหมูเนี่ยสะกดยังไง โอเคไหมคะ โอเค ไปพร้อมกันเลยนะคะ สะกดพร้อมกันนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี่ หอ มอ อู หมู อ่ะ อีกรอบหนึ่งนะคะ หอ มอ อู หมู อ่า สะกดเสร็จแล้ว เริ่มเขียนเลยค่ะเด็กๆ เมื่อเขียนเสร็จแล้ว อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อของตัวเอง แล้วก็ระบายสีให้หมูอุดอุดด้วยนะคะ ถ้าไม่ระบายสีเนี่ย เจ้าหมูจะเสียใจร้องไห้เลย เขียนชื่อเสร็จ ระบายสีเสร็จ อย่าลืมค่ะ ถ่ายรูปกับใบงาน ส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวกับคุณครูหวานได้ดูด้วยนะคะ ค่ะเด็กๆคะเรามาดูวิชาที่สองกันเลยนะคะ ก็คือวิชาภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่าเด็กๆทำกันถึงไหนแล้ว แล้ววันนี้เราจะทำอะไรกัน ดูพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง สอง สาม นี้เลยค่ะ เด็กๆเปิดไปเปิดมาที่หน้านี้พร้อมๆกับครูเปรี้ยวเลย แล้วเด็กๆลองสังเกตซิว่าพยัญชนะภาษาอังกฤษในหน้านี้มันเป็นยังไง นะเด็กๆลองดูนะคะ นี่เลยช่องแรกเลยช่องที่หนึ่งนะคะ มีตัว A B แล้วก็ C นั่นเองค่ะ มีอยู่ด้วยกันสามตัวค่ะเด็กๆคะ แล้วเขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยโยงเส้นค่ะ นี่ด้านนี้นะคะ ด้านซ้ายมือของเด็กๆค่ะ มันจะเป็นพยัญชนะตัวพิมพ์ใหญ่ นี่เลยตัวพิมพ์ใหญ่ และเด็กๆลองมองดูที่ด้านขวามือของเด็กๆนะคะ นี่เลย มันจะเป็นพยัญชนะตัวพิมพ์เล็กนั่นเอง ให้เด็กๆนะคะ โยงเส้นจากตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ ไปหาตัวพิมพ์เล็กเนี่ยเราลองมาดูนะคะ ข้อที่หนึ่งเลย A B C แล้วก็เด็กๆก็ลองหาสิคำว่า A ตัวพิมพ์เล็กนะคะ A อยู่ไหนนะ A อยู่ไหนนะ อ๋อ นี่ไงคะ A อยู่นี่ A เหมือนกันเลย ต่อไป B ค่ะ B ก็อยู่เหมือนกันเลย C อ่า แสดงว่าเป็นข้อนี้เลย A B C เด็กๆก็ใช้ดินสอนะคะ โยนไปเลยค่ะ ปึ๊บ ตามเส้นของเขาเลย นี่ตัวอย่างนะคะ ที่ครูเปรี้ยวได้ทำตัวอย่างไว้ให้เด็กๆนะคะ ปึ๊บ นี่เลย ตรงนี้เลยค่ะ ต่อไป ข้อต่อไป คุณครูเปรี้ยวอยากให้เด็กๆนะคะ ลองทำเองนะคะ เดี๋ยวครูเปรี้ยวจะลองดูค่ะว่าเด็กๆน่ะทำกันถูกไหมเอ่ย ถ้าเมื่อทำเสร็จแล้ว อย่าลืมเขียนชื่อนะคะ คุณครูเปรี้ยวจะได้รู้ว่าเป็นของใคร อย่าลืมเขียนชื่อแล้วก็ถ่ายรูปกับใบงานส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวกับคุณครูหวานด้วยนะคะ ค่ะสำหรับวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิชาที่สามนั่นเองค่ะ วิชาคณิตศาสตร์นะคะ เด็กๆลองมาดูนะคะว่าคณิตศาสตร์วันนี้จะเป็นเกี่ยวกับอะไรเอ่ย เปรี้ยวเปิดแล้วนะคะ เด็กๆก็เปิดตามครูเปรี้ยวได้เลย นี่ค่ะ วันนี้จะมาในแนวรูปภาพนะคะ เด็กๆค่ะ แต่ว่าเด็กๆลองสังเกตดูดีๆค่ะ ว่ารูปภาพแต่ละภาพนั้นเหมือนกันไหม รูปภาพของคุณครูเหมือนกันไหมคะ ไม่เหมือนกันค่ะ เด็กๆลองสังเกตนะคะ ภาพที่หนึ่งเลย เป็น เป็นภาพอะไรคะ อ่า เป็นภาพมือของเรานั่นเองค่ะ เด็กๆคะ เขาบอกว่าให้เด็กๆเนี่ยวงกลมค่ะ รูปภาพที่มันสัมพันธ์กันนะคะ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง มือของเราเนี่ย มือของเราเนี่ยทำอะไรคะ เออ มือของเราเนี่ยมีหน้าที่ทำอะไร อย่างแรกเลยเด็กๆลองดูนะคะ ภาพทางด้านขวามือของเด็กๆ อย่างที่หนึ่งเลยมือของเราใช้ สวมหมวกกันน็อกไหมคะ สวมไหมคะ อ่า มือของเรา มือของเราต้อง ใส่อันนี้ไหมคะ หรือว่ามือของเราใส่อันนี้ หรือมือของเราต้องใส่อันนี้ อ่า ถ้าเด็กๆรู้คำตอบแล้ว เด็กๆก็ใช้ดินสอค่ะ วงไปเลย วงกลมภาพที่สัมพันธ์กัน อย่างเช่นนี้ อันนี้ก็คือครูเปรี้ยวบอกว่ามือเนี่ยต้องใส่ถุงมือ คุณครูเปรี้ยวก็ใช้ดินสอของครูเปรี้ยวค่ะ วงกลมไปที่ถุงมือเลยค่ะ นี่เลย เห็นไหมคะ ต่อไปข้อที่สอง ที่สาม ที่สี่ ที่ห้า และข้อที่หกค่ะ ครูเปรี้ยวอยากให้เด็กๆลองทำกันเองนะคะ อย่าลืมนะคะ เขียนชื่อเล่น เขียนชื่อเสร็จแล้ว ถ่ายรูปกับใบงานส่งมาให้คุณครูเปรี้ยวด้วยนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ค่ะ กิจกรรมแบบฝึกหัดของครูเปรี้ยวก็จบลงเพียงเท่านี้ ส่วนครั้งหน้าเป็นกิจกรรมใบงานอะไร เด็กๆต้องคอยติดตามนะคะ ว่าครูเปรี้ยวจะให้ทำอะไร ส่วนวันนี้ครูเปรี้ยวขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ